มาสูงค้ามาสูงเมื่อในวันที่ ยี่สิบเอ็ดเดือนสิบสอง สองแห่งยี่สิบเอ็ดค่ะเนาะเมื่อในข่าวที่ออกมาลาดที่ออกมาตอบเจออันที่ว่า RCSS โฮมซึกมานเฮแลขึ้นเมื่อเมื่อตึกปอดห้อง RCSS ฮับอ่าตั้งจอยเหลือที่ซึกมานเฮแลขึ้นเมื่อตึกปอดห้องในเจอนั่นค่ะเนาะอ่าวันเมื่อในข่าวที่ออกมาลาดทีนี้ก้นเจออันที่ลาดลองอ่ำจื้ออ่ำใจเต็มข่าวมาอ่ำจื้ออ่ำใจเจอนั่นค่ะเนาะที่เขาว่าโคมซึกมานเฮแลขึ้นเมื่อปอดห้องอันว่านั่น RCSS ขึ้นเมื่อปอดห้องแต่เมื่อปีสองพันหกค่ะเนาะแต่เมื่อปีสองพันหกก่อนอันนั้นเมื่อสองพันห้าเจ้าจ้ายีเข้ามาห่ม RCSS นั่นก้นของเจ้าจ้ายีก็อยู่ไว้ปอดปุ่นอยู่เย้านะก้นของเจ้าจ้ายีก็อยู่ไว้มีอยู่ปอดนั่นอยู่เย้าอ่าเจ้าจ้ายีมาห่ม RCSS เฮแลเจอนั่นก็เป็น RCSS กว่ามันเป็นเช่นนั้นยาวกำไหนเจออันที่ว่า RCSS โฮมมานนะโฮมมานเฮแลขึ้นเมื่อเมื่อเกาเมื่อยุงปอดของอันว่านั่นมือนั่นปอดของปลองก่อมไปมีเมื่อนั้นสองแห่งหกขนาดซึกปลองก่อมไปมีซึก SSPP เขาก็อำไปอำไปไล่ขึ้นตั้งขึ้นมาเป็นตับซึกอันไหนค่ะตับซึก SSPP เมื่อเหลียวไหนเมื่อนั้นตับเขาเหลียวไว้ก็เพื่อว่ากำพองกว่าเฮ็ดปีตุจิตนะอันตีแตกออกกว่าเฮ็ดปีตุจิตอ่ะมันนังตับจุ่มสามเจ้าชายหมูเจ้าล่ามิ่นเจ้าลอยเมาเจ้าไก่ฟ้าเจ้าเหล่าก้อนเขาอ่อนกันกว่าเป็นปิตุจิตนะเมื่อนั้นซึก SSPP ก็ไปมีในนาทีปอทอง RCSS เมื่อยาวค่ะนะพอทานว่า RCSS โฮมมานในนั้นเฮียง RCSS ซ้ำจึงซ้ำไล่ไปลิ้นเมื่อละนะจึงซ้ำไล่อำไล่ขี่รถขี่ก้าล่ะนะก็คาดเดลาดนี้อันที่ชูว่า RCSS ฮับตั้งจอยเหลือตีมานเฮแลตึกจุมมหามีกันว่านั้นช้างเจอว่า RCSS เฮาไล่ฮับหมากมือจึนยามความจอยเหลือตีมานป้อไหนไหนตับเหลียวก็ก่อมไล่ถอยบันสู่เขาตับซึกเหลียวตับอันเหลียวก็ก่อมไล่ถอยบันย่อมป้อปลายที่ลืบสู่ออกเมืองใต้ก่อนนะช้างเจอว่า RCSS ไล่ฮับตั้งจอยเหลือตีซึกมานเตเตจ่องแค้นว่าจุ่มมหามิกเนี่ยมันได้มีเครื่องยิบหลีกว่าซึกมานก่อมเจอซึกมานเป็นอาโจยาอาโจยามีอาควางอาเยชื่อกูเจอกูเมียวในกัมพาแน่เมื่อนั้น ฉังเชื่อว่า RCSS ไล่ตั้งจอยหรือที่มันเต้ๆว่าไหนจึง การที่ตาเตเอาหมากมือจื้นย่ามกว่าเติมปันนาซึกเขว่าการที่เอาแห้งก้นกว่าส่งปันนาซึกนั้นง่ายง่ายก้อย ใน RCSS แห้งซ้ำไล่ขี่รถขี่ก้าให้ซ้ำไปเลียนเอาเตี๋ยวลอยใต้แรงต่อป้เมื่อถึงปอดของรัสเซีย ยาวแห้งด้วยอะเครื่องไม้เครื่องมืออันตี หนังที่เป็นปางตึกกันมาฉะนั้นสูว่ากอง RCSS ในยอกเป็นกองยอกเป็นหมากยอก อ่าเย่าก็สองก็มีกองหนึ่งเล่าว่าอีสังว่าเจ้าไหน ปทานว่าไล่ตั้งจอยเหลือตีมาในหนึ่งก็มีเป็นสองเล่าสามเล่าวันโยกอง หมากอันลีลีเหลือนั่นมีเป็นอ๋อเมียวอันซูมีก็เตมีก่อนเออสังเชื่อว่า เอาตั้งจอยแถมตีมานเฮเลเมื่อตึกสู อันไหนสูอ่ำหู้หันอ่ำจืมใจเฮเลว่าวีลงกว่าสูเสือให้ RCSS เมียวเหลียวไว้ สูอ่ำวนว่าอันที่สูลาดอยู่นั่นปทานมันเตเปิ้นปทานปุ่นเป็นหู้ร่างหลังมันยาว อันที่สูเสือให้ RCSS อยู่คือกูเจอกูเมียวนั่นก้นวาดก้นเมืองเขาป่องใจหันหมดยาว สูว่า RCSS โฮมมานแน่ๆ ปทาน RCSS โฮมมานแบ หมากมือจื้นยามกาใครยื้อสูเออลำตึกสูหมดเสียงให้ปอกเออ ยาก็หมากเจอหมากลงใน มไล่โลมโลไล่ไม่เจอหรอ อำโลไล่ชื่อหรอ อำโลไล่หาต่างตีหรอเพราะท่านว่าโฮมมาน ฮะ เพราะท่านว่า RCSS โฮมมานเฮไลมืดตึกสู เออก็เพื่อว่า RCSS ไล่โฮมตั้งมันอำไล่เป็นอันเลียวเอียงตั้งมันจองว่า RCSS น่ะมีอยู่จุ่มเหลียวเฮไล ไล่ขามสู่สี่ห้าจุ่มนั่นน่ะ จองว่าหมากสู อันที่สูไล่มานั่นเป็นหมากอันดีอันเข้มหลายๆอ่าอันที่สูยึดไล่ที่ RCSS อันที่สูยึดไล่ตับ RCSS นั่นย้อนในสังก็เพื่อว่า เครื่องมือ RCSS นี่มันลีเหมือนของสูนั่นน่ะ ฮะมันมันสู้ของสูไล่นั่นน่ะ นะจองว่า RCSS จองว่าไล่ถอยวันถอยวันถอยวัน ก็ไปสั่งหลัก บ่เอาสู่ว่า RCSS โฮมมาในนั่น โอ้ หมากมือจืนยามกาใครเยื่อ หมากใหญ่หมากหลงกาใครเจอสังเจอว่าโฮมมัน หมากจองแค่ว่า ของสูอันที่ จุ่มลูกเพื่อนในมันเด็กแค้มหรืออันที่ซึกมันมีก่อมเจอ ซึกมานะมีเฮอหมิน มีหมากใหญ่หมากหลงปายป้อขี่ก็จอยลาชาก็จอย อิสราเอลก็จอย ฮีว่าเต หมากมือตื้นยาบติดเตรียมกว่าสู ใครว่ามันเจอหมาก อันที่ เปิ้นจอยเขานั่น มังอันมังเจอมังเมียวใน อำตับโหลไล่ค่ายตีเอออยู่ที่เลียวเห็บปล่อยก็ก็สุดตายกันเป็นปื้อกันเออ อันนี้เฮียงจึง RCSS ซ้ำมีล่ะนะ ชูก็ลาดมาอยู่ตาเสว่า หมัก หมักกลางว่าหมากเหยียบหมากผาอีสังของ RCSS ในเฮ็ดเอาก็เหลียวก้อย อำใจของอันที่ อ่าเปิ้นต่างวันต่างเมืองเฮ็ดให้แลกก็ซื้อ อ่าเฮ็ดเอาก็เหลียวก้อยเป็นหมากอำดีหมากอำแตก สูเป็นก็ก็ลาดมาอยู่ตาเสสูเป็นก็เอาข่าวมันลงเอาหุบมันลงตาเส ว่าของ RCSS เนี่ยมันดีเหมือนของสูมันจ้าเหมือนของสู พวกท่านว่า RCSS เอาตั้งจอยหรือดีมานปุ๊บไหนไหน สูมีที่อยู่เอาในเมืองใต้ไหน RCSS ได้ลือปันสู ลาดนี่สูลายมันเห สูถามว่าก้นวันก้นเมืองในมันงือน่ะตันเหมือนเจ้าหนานสูโพดนั่นหือ มันมีเผงือหรอ เพอล่ะซ้ำก็อันที่ไล่ หมาก อย่าหมากหลงหมากอันดีอันงาม กาอันดีอันงามเลียนเข้าคู่ออกเว้นเลียนจ้อมเส้นตั้งกาตั้งเหี่ยวตั้งหลงในกว่าไรกูเมื่อกูข้าวใน เพอล่ะ อันที่เฮ็ดไล่ อำเจ้าจุ้มสูแน่ อำเจ้าจุ้มมหามิกสูแน่ ที่อือสูซ้ำอำลาดป้าล่ะคอใน RCSS ใน ไปตีนร่อนร่อนแก้นาก็ทรกี กว่าจ้อมวานนอกหน้าป่างก้อย อ่ำต้อนยามไรกว่าจ้อมเส้นตั้งหลวงเหมือนสู สูในเส้นตั้งหลวงโหต่อหางในสู ใจกา เล่ลงโทว่ะ ชอกลงโทว่ะในติ กาคองรองว่ะจะในสู ใจบ่กว่าสุดตังสุดตัง หมากมือจุนยานสูต่างบ่เต็มกาเต็มกา สูเออเป็นก้อนที่โฮมมัน ก็เปิ้ว่าหันอยู่น่ะเมื่ออันโปดมาวันที่สิบห้าเปิ้นอุบกัน อาร์ เอ พี พี แต้มไล่มาอุบได้เฮาฮู้ ก้อยกาว่า เอ พี พี มามาก็มันมีความหมาย ก็เปิ้ว่าว่ามาเพราะว่าว่ามาปุ๊บนั่นน่ะมันเหมือน มันเหมือนเปิ้นจี้สั่งไล่เอาอะก็เปิ้ว่าว่าเป็นคนจี้สั่งลงที่เขาเจ้าไหน ว่าเป็นคนที่จี้สั่งที่ จุ่ม เอฟ พี เอ็น ซี ซี ลูกจุ่ม เอฟ พี เอ็น ซี ซี เนี่ยพอมาว่ามาก็เหลียวก็ใจไรหมดแล้ว ตับอ่อนตับอิดจุ่มอ่อนจุ่มอิดเจ้านั่นหลุไรไม้เอาใต้ตีนใต้มือว่านั่น เออเปิ้นได้เปิ้นเฮ็ดไหนก็ อ่าก้นเปิ้นก็ตาบหลุไรตาย แล้วก็เปิ้นก็ซ้ำเตียไรอากิว นะ ผู้ว่าอะไรครับ ลองจังไหนอ่ะเนี่ยดีมดีเนี่ยที่เขามาอุบกันเนี่ย สั่งว่า อ่าว่า ทุกหมากทุกสังกูเจอกูเมียวปัน เหมือนจังหนังอ่า TNLA ว่า เอ พี พี ว่าเนี่ยๆเขาทุกปันเต็มที่นะเพราะว่าปอตั้งเมืองใต้ปอดของ RCSS อยู่ไล่เนี่ยๆก็มีมีอยู่ในนั้นยาว่าเขตไข่เฮาเอาเมืองใต้ปอดของในปันว่าเนี่ยลีมดีในว่านให้ในมันก็ยกเอาเมืองใต้ปอดของในขายปันว่ากว่ายาว นะ เจนจ้าด้วยค่ะ ป้อมใจเจ้านั้นในมันเจอ กว่าย่อมหล่อเอาเป็นเอาตาย RCSS ให้ถอยออกปอดของเขาหรอก มันก็หาเก็บซึก ใน อ่าตั้งปะตั้งเมืองหมอนะเมื่อว่ามันมีคนอันที่อยู่ในเมืองหมอเขาลาดมาเนี่ยเขาว่า เขาก็หาเก็บซึก กำไหนก้นอันเจออันที่เขาดีกว่าเก็บเจ้านั้นซ้ำเป็นในหน้าที่ขางเขากุ้มกำมาหึง เห็นแล้วเขาเจ้านั้นกว่าสอนการซึกที่ขางกว่าสอนการอ่าเขาเป็นอ่าในจุ่ม พี ดี เอฟ เจ้าไหนไหน ยาวกำในก้น เอ พี พี เขาก้นชาวไปเดี๋ยวขึ้นกว่า เดี๋ยวกว่าเก็บก้นเนี่ยวะ ยาวขางเขาซ้ำลาดว่า พอสู่เก็บก็ เฮาหลูยื้อสู่ก็ยาวเนี่ยวะ พอขางลาดเจ้านั้นก็ในเนียดปลายลงมาทางเมืองเหียนเนี่ย เนียดปลายลงมาอำอำเอาสังเฮเจอเฮเมียวยาว กำในมามาเผียวทางเมืองเหียนเนี่ยมามาเก็บเอาเอามาเงียบเอาก้น ลูกอ่อนใจก้อนหนึ่ง อ่ามาเงียบให้เอากว่ากำในขางขึ้น ชึกขางเขาขึ้นสั่งมาว่าภายในเจ็ดวันในป้อสุ่มปล่อยมาในเฮาเตกว่าหาสู่ถึงตาเปิ้นไหนเนี่ย สามวันก็เอา เนี่ยขึ้นปล่อยเมื่อถึงตี ป้อเปลี่ยนปืนแน่ด้วยแหละลายเฮ็ดของ เอ เอส พี พี ป้อเปลี่ยนปืน ป้อเปลี่ยนใต้หนังกันในมันเอาเป็นอย่างสูงมันว่า ป้อเปลี่ยนใต้เฮาหนังกันมันว่าหือ หันในลิกของใจสู้หานเตรียมไว้ว่า สังเจอว่าสูเจ้า ออกมือปอดหองออกออกปอดหองในเหขึ้นมือมืออยู่ในนาตีสูสึงอ่ำมีเยาปางตึกเนี่ยว่า อันที่เฮาตึกอยู่เมื่อเหลียวในเฮาตึกเอานาตีเฮาขึ้นไว้เฮาจะเลยกว่าป้นแปลนนาตีสูในว่า เมื่อพ้อง RCSS ขึ้นเมื่อป้อนนั่นใน ในจุ่มเขาต่ำไป จับวานให้ในตึกตีหาตีจ้างเมื่อปีสองแห่งสิบก้อย ฮะ เขาว่าเมื่อเอานาตีเขาเจนจ้าด้วยค่ะแหละเผาเป็นก็ เผาเป็นก็เอาหน้าที่เผาละเผาเป็นก็ทับซ้อนเผาละ นะ อันไหนเขาข้ามเจอเลย อ่าอำเจอเลยว่าโอ้ย RCSS เฮเลลาด ใจสู้ว่า ก็เพื่อว่า อันที่เฮาคายื้อสู่อยู่สู่เจ้าอยู่แน่ ก็เพื่อสู่เจ้าเหยียบหน้าเหยียบตาเฮาข้ามหน้าข้ามตาเฮาไหนวะ ในเมืองใต้ไหน สังเจอว่าโคมกันเฮ็ดในมันดีนะ เจ้ายอดซึกยามเต็มดีกว่าหา เจ้าปางผ้าถึงปางสร้าง ว่า เฮามายื้อกันในอันก้นตายก้นหายก้นซุ่มมันในเป็นเฮาก็ เฮาหลีมาอุบกันเหอ่าบ่ว่าเฮาอุบกันไล่บ่ว่าเฮาอุบกันเย้า ในเมืองใต้เฮาตั้งเมืองในอำว่าปอดห้องปอดจาน สู่เจ้าเตกุ้มกำการซึกตั้งหมดก็ไล่ อ่าสู่เจ้าเต อ่าอุปเปิงการซึกตั้งหมดก็ไล่เฮาเต เฮาเตเฮ็ดผายการเมืองก็ไล่ ในเจ้ายอดซึกลาดจังไหน อ่ากำไหน สมว่าเฮาหลุดขอมความเจ้ออันเป็นมหามีเขาเจ้าในเออในว่าจะปากผ้าว่านะ เป็นเจ้าหือมีเจ้าหือก็กว่าถามด้วยผู้นำหน้าหนึ่งเฮาพูดแลเจ้าเสือแทนแลในว่า เจ้ายอดซึกเขาจ่องขึ้นแต้มดีกว่าแทนว่า อ้าเฮาคาพี่น้องยื้อกันในมันมันมีเผาเผาเป้ค่ะหรอมันซุ่มตั้งสองผายขยาวในว่า เฮาหลมาอุบกันเหเพราะว่าเฮาอุบกันยาวใน ในเมืองใต้เฮาคาในสั่งว่าเฮาอุบกันเรียบร้อยยาว เฮาเปลี่ยนอันเดียวกันยาวบ่ไหนจึงในเมืองใต้เฮาคาในสู่เจ้าเป็นเตเป็นผายซึกเตยิบผายซึกให้แลกุ้มกำตั้งเมืองก็ไล นะ กำในเจ้าเสือแทนคำตอบมาว่า ป้อใครอุบกันป้อไหนจึงถอนซึกออกปอดห้องมดมดเหขึ้นเข้าเมื่อเมื่ออยู่ขึ้นนาตีสู่เจ้าคืน อ่าเพราะว่าสู่เจ้าถอนมดมดเอาป้อไหนได้ปางตึกในมันเมียวเฮาจ่องไกอุบกันในว่า เจ้าเสือแทนว่า เพราะว่าถอนซึกออกมามดมดมันทำเตโลอุเพียงเอาค่ะล่ะ มันใจค่ะหือ เออมันทำเตโลอุเพียอีสัง มันอำมันอำใจตั้งอันตีเมียวเปิ้นลาดค่ะกว่าเมียวไหนเพราะว่าคนเหตุการณ์เมืองค่ะเนาะ เออสังเชื่อว่า อูบกันเรียบร้อยแล้วปะไหน เป็นจุ่มเดียวกันเอาปะไหนจุ่มอันที่เป็นซึกอาสีทั้งหมดนั่นก็ เพราะว่าสู่เจ้าเป็น ผู้ปองการซึกไหนก็อันที่เป็นลูกน้องอาสีทั้งหมดก็ตื้นตีอยู่ใต้ความสั่งสู่เจ้านั่นก็นั่นน่ะ ตื้นตียอมรับความสั่งที่สู่เจ้าก็เหลียวนั่นน่ะ ก้อยกาซ้ำว่าให้ RCSS ถอยเฮก่อนจองไกมาอุบลองพร้อมโฮมในเพราะจังไหนมันหาตั้งลองพร้อมโฮมยาวใครยาว เพราะว่ามันลาดจังไหนมาในมันเปลี่ยนตั้งตาเดีย ย้อนหาลองพร้อมโฮมยาว นะ อันที่ลาดมาจังไหนในแต่ว่าใต้ตีพร้อมโฮมในมัน เป็นกว่าหยาบหนาวค่ะ นะ จะอยากเชื่อว่าเออพวกเฮาอุบกันยาวเนี่ย การบ้านการเมืองเมืองใต้เฮาหาได้พวกสู่เจ้าเตอ่าเป็นก็ ยิบผายการซื้อเออเฮแล เตเต เกียดเขเมืองใต้เนี่ยก็สู่เจ้าเป็นเตเฮ็ดไผ่ก้นยิบซึกเนี่ยก็ ตับซึก RCSS กูหมู่กูจุ้มก็ตีอยู่ใต้ความสั่งสู่เจ้าสั่งเจ้าว่าไรอุบกันเย้า ช้างเจ้าว่าชูเจ้าอ่ำยิบซึกชูเจ้าเตอยู่ตั้งผายการเมืองเตเต้นตั้งผายการเมืองอะไรก็ ซึก อันที่เป็นซึกชูเจ้าดังมดนั่นก็ ว่า RCSS เป็น ก็ กุมกำการซึกก็อาเอ่อลูกน้องสู่เจ้าก็เตไลอยู่ใต้ความสั่งของจุ่ม RCSS ก็เปิ้มันเป็นจุ่มเหลียวกันยาวขนาด นะ มันตีไล่เป็นนันค่ะ อันไหนใช่ว่าถอยมือก่อนแหละ ป้อมถอยนั่นจางอุบกัน ป้อสู่ถอยมือใน เสียงกองเตเย็นภายในเช้าสี่จุมอง ป้อลาดเจ้งไหนก็ปองว่า เขาเอาค่ะลองพร้อมโฮมใน เขาเอาลองพร้อมโฮมนั่นปองว่าเขา ขายเมืองใต้ปอดของใน ปันต่างปันเหจุ้มจุ้มเมียวใครอ่ะ ปันปลองหรือปันว่าหรือเขาขายปันนอกนะเพราะว่าเขาลาดเจ้งไหนขึ้นมาเนี่ย นะ เขาก็หู้อยู่นะเพราะว่า เตอุบกันไหนๆก็บอกว่า RCSS ตื่นเต็มยอมยอมขายหน้าที่ปันไผขนาด แต่ว่าเขายอมอุบ เขายอมอุบเขาเตเอา อ่าเจ้าให้ RCSS ถอยลูกเดียวไง นะอันไหนใครอ่ะเขาลักเอาเมืองใต้เขาขายเขา พ่อแม่กวนเมืองเขา เออพอถอมไอ้ที่เจ้าอันที่เป็น ติ่นของเขาเจ้านั้นได้นะ อ่าเจ้าอันที่เป็น อ่าคาลิบคาเล็บเขาเจ้านั้น ลาดออกมาได้อ่ารู้ว่า RCSS ในโฮมมาเนเฮ็ดนั่นเนเฮ็ดไหนอ่ะ อ่าอยู่จอมมานเห็นมัดตึกเขาเจ้านั้นเจ้าไหนอ่ะ ว่าทานว่า RCSS โฮมมานบ่ไหนแบบโอ้หมากมือจึนยามกาใครยื้อสู ซุ่มได้อยู่ในเมืองใต้เฮจุ่มก่อนเนอะเพราะว่า RCSS โฮมมาน เออ กากาใครกาไปใคร ต่อส่งกัวเนอะ มานบ่อยู่โตมานอยู่บ่โตเมืองใต้ เพราะทานว่า RCSS โฮมมามาแน่ RCSS ที่ขึ้นเมื่อเดี๋ยวเอาก้นส่งเมื่อว่าไหนเนี่ยเอากามาส่งบ้านเฮาได้ไหนไหน เจอมานเปิดตังมานเปิดปันตังกว่าได้ชุดเวียงเออ เอออันไหนแห้งซ้ำเฮ็ดไรล่ะย้อนอีชังล่ะ ก็เปิด RCSS ไรโฮมมานั่นน่ะ เออ RCSS ยามมันที่ไรก็ยี่ที่นั่นเนาะ เผอเป็นเผออยู่โฮมเผอล่ะเพราะเดลาตีเต้มันไหนเผอโฮมเผอเผอเฮ็ดจอมเผอเผอจอยเผอล่ะ เออใครให้พ่อแม่พี่น้องคนเมืองเฮาข่าอ่อนกัน ทัดช่างตั้งเฮ็ดตั้งวนตั้งลาดของเขา เฮแหละอย่าไปหูเมาอย่าไปยุ่มก้นง่ายน่ะ เขานั่นเขาเมื่อเหลียวในข่าวเขาเฮ็ดออกมาข่าวตู้ข่าวปลอมปุ่นตาตีเฮ็ดให้ก้นบ้านก้นเมืองในจังเหนือ RCSS ไว้ ว่า RCSS โฮมมาน่ะให้นั้นให้ในว่าในนั้นว่าทาน RCSS โฮมมาในตับเหลียวก็ได้ถอยบรรเขาค่ะ นาตีเดียวก็ได้ถอยอย่าว่าเตถอยในนาตีเจอเขาอุปเปิงเจอนั่นก็ RCSS เตเข้าเอาไรหมดก่อนนะสังเสว่า RCSS โฮมมันหมากมือจื้นยามก็เต็มมีเอเฮ็ดไหน นะ เตอำเตอำมีอันที่ว่าเอ่อหมากเฮ็ดเอาหั่งกุ้ยว่าจังนั้นจังไหนว่านั่นเต็มมี นะสังเสว่า RCSS โฮมมัน ยาวกาอันที่ตาที่ต่อส่งก้นตาที่ต่อส่งหมักมือจื้นยามก็ เต็มที่เออสังเสว่า RCSS โฮมมันก็ก็เปิ้ว่า RCSS ได้โฮมมันได้จังว่าตึกเขาที่แล้วก็ RCSS ถอยปันถอยปันอำเป้เขานั่นก็เปิ้สังก็เปิ้เครื่องมือเขาแก้เลย RCSS อ่า ก็เปิ้เครื่องมือเขาลีเลย RCSS ก็เปิ้ RCSS มีจุ่มเดียวก็อำไลอำจ้างกว่าหา อำอำไล่กว่าปึ้งอีกตั้งเผย อ่าชื่อเมืองนอกมาก็ซื้อซื้อมาเห็นเลย เอาโกนไว้ต่อ ก็เปิ่มไล่ใส่รถใส่ก้าให้กว่าซ้อมตาซ้อมตั้งเหมือนซึ่งหนังเขาก็นั้นได้จังว่าไล่ถอยนาตีมาเมืองใต้ปอดของพอดี ถอยเสียงนั่นน่ะ หันอยู่นั่นน่ะพ่อแม่พี่น้องคนเมืองเขา อันนี้เก่าข้ามจะจังเอพีพีแลลาดก้วยกาตั้งเฮ็ดของเขามันใจเลยกาไรว่า นะ เพราะเป็นปืนให้เขากูเพราะเป็นไต้เขาในซ้ำ จอมขาจอมเกียง อยู่ที่ไหนก็บ่มไล่ มันจะเหตุการณ์เมืองใต้ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเขาจะเหตุการณ์เมืองใต้อย่าไปกวาดจ้อยเฮ็ดซึกเขาอย่าไปเป้าปันเขามายอบ อ่อนกันป้าย อ่อนกันป้าย ปล่อยให้มันห้ามเหเพราะมีคนเมืองในเพราะไหนใน ซึกอันว่านั้นมันตื้นอยู่ไม่ได้ นะเพราะมีคนเมืองซึกนี่มันอยู่ไม่ได้ เพราะมีคนเมืองเลี้ยงเขามันก็อึบตายไว้ นะพ่อแม่คนเมืองเฮาค่ะ วันเมื่อไหร่เขาคาใครมาเถียงไอ้เจ้าอันที่ ออกมาว่า ซี เอส เอส เจ้านั้นก็เองก่อนนะอันที่เขาข่าวออกมาลาดอยู่เนี่ยเขาคาใครมาตอบขึ้นความเขาเจ้านั้นนี่ ก็มันคัดหูนะว่า RCSS โฮมมานว่าเจ้านั้นว่าเจ้าในว่าในแต่เสียเพราะท่าน RCSS โฮมมาแน่ โอ้เงาจึงของสูเจ้าอันมีอยู่เจ้านั้นใน RCSS มือลืบรีบเอาก่อนนะจะบอกคือ นะลองร่างขลาดวันเมื่อไหร่มีหนังไหนค่ะมาสูงกูก็กูกวนค่ะ